การต่อเมนไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ เข้ากับตู้ หนึ่ง โซน ยี่ห้อ Asenware นะครับ โมเดล เอ ดับเบิลยู ซี เอฟ พี สองหนึ่งหกหก หนึ่ง นะครับ อย่างแรกนะครับ ต้องมาดูที่ซ็อกเก็ตที่หนึ่งครับ ตรงนี้ครับ ซ็อกเก็ตแรกนะครับ ก็คือ ground ซ็อกเก็ตที่สองนะครับ ก็คือ neutral ซ็อกเก็ตที่สามนะครับ ก็คือไลน์ครับ การต่อ detector ต่างๆ ประกอบด้วย Smoke Heat แล้วก็ Manual นะครับ ของตู้ หนึ่ง โซน ยี่ห้อ Asenware รุ่น เอ ดับเบิลยู ซี เอฟ พี สองหนึ่งหกหก หนึ่ง นะครับ อย่างแรกนะครับ มาดูที่ซ็อกเก็ตของ detector นะครับ สายสีเหลืองนะครับ ก็คือบวก สายสีน้ำตาลนะครับ ก็คือลบนะครับ ประกอบไปด้วย Smoke Model เอ ดับเบิลยู ซี เอส ดี สามแปดหนึ่ง และ Heat Model เอ ดับเบิลยู ซี ที ดี สามแปดสอง นะครับ เรามาเริ่มต้นที่ Smoke กันเลยครับ เฟสของ Smoke กับ Heat ของ Asenware นะครับ จะเหมือนกันนะครับ การต่อก็เหมือนกันนะครับ สายสีเหลืองคือสายบวกนะครับ สายลบคือน้ำตาลนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเอาสายบวกมาเข้าช่องที่สองนะครับ และสายลบมาเข้าช่องช่องที่ห้านะครับ จากนั้นเมื่อเมื่อมีอุปกรณ์ตัวถัดไปนะครับ ให้เราเอาบวกออกช่องหกนะครับ แล้วก็ลบออกช่องห้านะครับ ตัวอุปกรณ์ตัวถัดมานะครับ ก็คือบวกเหมือนเดิมครับ บวกคือสอง ลบคือห้านะครับ ถ้าตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ช่อง ห้ากับหกนะครับ การเข้าสายอุปกรณ์ Manual Asenware นะครับ โมเดล เอ ดับเบิลยู ซี เอ็ม ซี สองหนึ่งหกหก หก นะครับ อย่างแรกนะครับ สีเหลืองของเราคือบวกนะครับ ก็คือเข้าที่ซ็อกเก็ตแรกนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลของเราคือลบนะครับ เข้าซ็อกเก็ตที่สามนะครับ ถ้าสมมติว่ามีตัวต่อไปนะครับ ก็คือให้เราต่อออกซ็อกเก็ตที่สองนะครับ บวก แล้วก็ซ็อกเก็ตที่สี่ลบ ให้ต่อออกต่อออกไปนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ให้เราเข้ามาที่ช่องสองกับสี่นะครับ การต่ออุปกรณ์ Alarm Bell นะครับ ยี่ห้อ Asenware โมเดล เอ ดับเบิลยู ซี บี แอล สองหนึ่งหกหก หก นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ มาดูที่ตู้ control หนึ่งโซนนะครับ ของ Asenware นะครับ มาดูที่ช่อง bell นะครับ bell หนึ่งกับ bell สองนะครับ ในที่นี้เราใช้ bell หนึ่งนะครับ ก็คือบวกลบ บวกเราจะเป็นสีเหลืองนะครับ ลบของเราจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ วิธีการต่อนะครับก็คือให้เรามาเข้าสายนะครับ สีดำนะครับ ก็คือเข้าลบนะครับ สีแดงนะครับ ก็คือเข้าบวกนะครับ ถ้ามีตัวต่อไปนะครับ ให้เรามาจับต่อขนานกันนะครับ เพื่อไปยังตัวต่อไปนะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ ลบเข้าสีดำบวกเข้าสีเหลืองนะครับ ถ้านี่คือ alarm bell ตัวท้ายนะครับ ให้เราเข้า R ที่ดำกับแดงด้วยนะครับ การแนะนำปุ่มหน้าตู้และไฟแจ้งเตือนหน้าตู้ของตู้หนึ่งโซนยี่ห้อ Asenware มาดูที่ไฟแจ้งเตือนช่องแรกนะครับ ก็คือโซนไฟนะครับหมายถึงว่า โซนไฟนะครับ หมายถึงว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ จะขึ้นสีอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับโซน fault นะครับ เช่นอุปกรณ์ detector ของเรานะครับ ถอดหัวออกนะครับ หรือว่าใส่ไม่แน่นนะครับ จะขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าตู้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ solder fault นะครับ หมายถึงว่าการที่เราไม่ได้คร่อมค่า R นะครับ หรือว่ามีคนเอาค่า R ออกนะครับ จากอุปกรณ์ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนอย่างนี้เลยครับ แล้วก็แบตเตอรี่ power supply supply fault นะครับ หมายถึงว่าเราไม่ได้เสียบแบตนะครับ หรือว่าแบตของเราอาจจะหมดนะครับ หรือมีปัญหานะครับ อ่า เราลองถอดดูนะครับ แล้วไฟจะแจ้งเตือนนะครับ นี่ครับ ไฟแจ้งเตือนนะครับ ปุ่มต่อมานะครับ ปุ่ม reset นะครับ ตอนนี้นะครับจะมีเห็นไหมครับ จะมีค้างอยู่นะครับ ตอนนี้สถานะค้างอยู่เต็มเลยนะครับ ให้เรากด reset นะครับ เพื่อเคลียร์สถานะออกนะครับ จะเห็นได้ว่ายังมีสถานะค้างอยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ทำการเสียบแบตกับไม่ได้ใส่หัว smoke เพิ่มนะครับ การปิดเสียงนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้นะครับ Silent ครับ ต่อมานะครับ ปุ่ม Evacuate ครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มสีแดงนะครับ จะเป็นการปล่อยเสียงกระดิ่งนะครับ กดค้างนะครับ การแนะนำปุ่มหน้าตู้ยี่ห้อ Asenware โมเดล เอ ดับเบิลยู ซี เอฟ พี สองหนึ่งหกหก สี่ นะครับ เป็นตู้สี่โซนนะครับ ปุ่มแรกนะครับ คือปุ่ม Reset นะครับ ปุ่มที่สองนะครับ ก็คือ Panel Buzzer Silent นะครับ ปุ่มที่สามนะครับ ก็คือ Remote Sounder Silent นะครับ ปุ่มที่สี่นะครับ ก็คือ Evacuate นะครับ ปุ่มที่ห้านะครับ ก็คือโซนหนึ่งสวิตช์เรียงไปเรื่อยนะครับ ถึงสี่โซน ผมจะมาอธิบายนะครับ ว่าแต่ละปุ่มใช้งานยังไงนะครับ เมื่อเกิดเหตุ alarm นะครับ เมื่อเรากดปุ่มนี้ใช่ไหมครับ Remote Sounder Silent ใช่ไหมครับ กระดิ่งของเราก็จะปิดลงนะครับ ปุ่มนี้ใช่ไหม ปุ่มต่อมานะครับ ปุ่ม Panel Buzzer Silent นะครับ เมื่อเรากดแล้ว เสียงหน้าตู้ก็หยุดนะครับ ถ้าเรากดซ้ำอีกทีใช่ไหมครับ มันก็จะเปิดเหมือนเดิม เช่นกันครับ ปุ่มนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราจะรีเซ็ตระบบนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้นะครับ เพื่อให้สถานะกลับมาเป็นปกตินะครับครับ ต่อมานะครับ ปุ่มนี้นะครับ ก็คือ ปุ่มเปิดกระดิ่งนะครับ ต่อมานะครับ ปุ่มโซนหนึ่งสวิตช์นะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ จะมีไฟขึ้นที่ Disable นะครับ ไฟสีส้ม แล้วก็ขึ้นที่ General Disable ตรงนี้นะครับ ความหมายก็คือเราปิดระบบของโซนหนึ่งอยู่นะครับ เมื่อเกิดเหตุ alarm กระดิ่งก็จะไม่ดังนะครับ โซนสอง โซนสาม โซนสี่ ก็จะเช่นเดียวกันครับ ถัดมานะครับกุญแจนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าปิดลงนะครับก็คือ enable นะครับ ระบบทำงานอยู่ครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากปิดระบบใช่ไหมครับ ให้เราเลื่อนกุญแจครับ ปุ๊บ อย่างนี้นะครับ ก็คือเราปิดระบบแล้ว ไฟต่างๆหน้าตู้นะครับ ก็คืออย่างเช่น main fault นะครับ ก็คือว่าไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ของเราเข้ามาสายอาจจะมีปัญหานะครับ หรือว่ายังไม่ได้ต่อเข้ามานะครับ แบตเตอรี่ fault นะครับ ความหมายคือแบตเตอรี่ไม่ได้ใส่นะครับ ฟิวส์ fault นะครับ ความหมายคือฟิวส์ขาดนะครับ Panel Buzzer Silent นะครับ ก็คือเมื่อกี้ครับเมื่อเรากดปุ่มใช่ไหมครับ จะขึ้นตรงนี้ General Fault นะครับ ความหมายคือระบบมีปัญหานะครับ ทั่วไปนะครับ ทุกอย่างเลยจะขึ้นตรงนี้ เมื่อช็อตหรือว่าเกิดเหตุอะไร Open ก็ขึ้นตรงนี้ด้วย General Disable ใช่ไหมครับ เมื่อเรากดปุ่มไปพวกนี้นะครับ เพื่อ Disable นะครับ ไฟตรงนี้ก็จะขึ้นด้วยนะครับ Earth Fault นะครับ ความหมายก็คือลงกาวนะครับ Remote Sounder Silent นะครับ ก็คือว่าให้เราปิดเสียงกระดิ่งครับ เหมือนเมื่อกี้นะครับ เวลาเรากดก็จะขึ้นตรงนี้ด้วย Sounder Active นะครับ ก็คือว่าแจ้งเตือนว่ากระดิ่งทำงานอยู่นะครับ Sounder Short นะครับ ความหมายคือกระดิ่งเราช็อตนะครับ สายช็อตกันอยู่ Sounder Open นะครับ ความหมายคือเราอาจจะไม่ได้เข้ามาตัวกระดิ่งนะครับ Evacuate นะครับ เวลากดปุ่มใช่ไหมครับ ไฟก็ขึ้นตรงนี้ด้วย อันนี้ไฟโซนนะครับ ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุ alarm ที่โซนหนึ่งนะครับ ไฟโซนนี้ก็จะขึ้นนะครับ ตามโซนเลยครับ โซนหนึ่ง alarm ก็ขึ้นตรงนี้ โซนสองก็ขึ้นตรงนี้ จะบอกตรงนี้เลยนะครับ